เทวดา ขอให้เป็นที่รักของเทพพรหมยมยักษ์
สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้ก็มีพระเนื้อดินนะครับ พิมพ์สังกัจจายน์มานำเสนอนะครับ พระเนื้อดินพิมพ์สังกัจจายน์ไม่มีกิ่งนะครับ แบบไม่มีกิ่งนะครับ หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับ พระเนื้อดินพิมพ์สังกัจจายน์ไม่มีกิ่งนะครับ หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามครับ ปีสองห้าสองหนึ่งนะครับ จัดสร้างปีสองห้าสองหนึ่งนะครับ จัดสร้างปีสองห้าสองหนึ่งนะครับ พระสังกัจจายน์เนื้อดินหลวงพ่อกวยนะครับ มีทั้งแบบมีกิ่งและไม่มีกิ่งนะครับ แต่อันนี้ไม่มีกิ่งนะครับ พระชุดนี้ที่มาไลฟ์ชุดนี้ก็คือไม่มีกิ่งนะครับ พระสังกัจจายน์เนื้อดินหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามครับ มีมาแบ่งปันประมาณสิบองค์ครับ พระเนื้อดินพิมพ์สังกัจจายน์ครับแบบไม่มีกิ่งนะครับระหว่างปีจัดสร้างก็จะสร้างประมาณปีหนึ่งห้าถึงสองหนึ่งนะครับ ระหว่างปีที่จัดสร้างก็หนึ่งห้าถึงสองหนึ่งนะครับ หลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับ พระเนื้อดินพิมพ์สังกัจจายน์นะครับ นะครับ หน้าตารูปร่างก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ พระเนื้อดินพิมพ์สังกัจจายน์นะครับ พ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับ แบ่งบูชาอยู่ที่องค์ละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ ผมแบ่งบูชาอยู่ที่องค์ละสี่ร้อยห้าสิบแบ่งบูชาที่องค์ละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ พระสังกัจจายน์เนื้อดินพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับ สวยเดิมทั้งหมดเลย สวยเดิมทั้งหมดเลยครับ ดูข้าวความเก่าแบบเป็นธรรมชาติเลยครับ เก่าแบบเป็นธรรมชาติเลยครับนะครับ ไขขึ้นที่ดินเลยครับ แบ่งบูชาองค์ละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ พระสังกัจจายน์เนื้อดินหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามนะครับ แบ่งบูชาองค์ละสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ สนใจ ศูนย์แปดสอง นะครับ ศูนย์เจ็ดแปดหกเจ็ดสองศูนย์ ครับ ศูนย์แปดสอง ศูนย์เจ็ดแปดหกเจ็ดสองศูนย์ นะครับ สังกัจจายน์เนื้อดินหลวงพ่อกวยวัดโฆสิตารามสังกัจจายน์เนื้อดิน สี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับ คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ